กูลงแม่งหลังคาบ้านเลยชิบหายแล้วมันเห็นกูแล้วมันมันเห็นกูแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่ทันไรก็ตายซะแล้วเอาเอา
โอ้
เอา fail เลย
เอาไปเลย
อยู่ครับโอ้โหห้ามเจอตัวด้วย
เอาไปมี
คาร์บอย
ขโมย
พูดภาษาเม็กซิโกให้พี่ฟังสักคำสิน้อง
คนบ้านไหน
จะเปลี่ยน
ไอ้กูรู้อยู่แล้วถ้ากูควัก ยู เอส ซี ขึ้นมาเท่ากับอะไรกู stealth ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้ยอ้าวชิบหายแล้ว
เอา mission fail ขึ้นเลย อะไรอะไร
Stealth ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ขนาดร้อยเปอร์เซ็นต์นะเนี่ย
นี่ยังไปสองร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
แดงเงิน
เฮ้ย เคิร์ตโคเบน
คือ
เกิดคอมเมนต์
คือตึงตึง
เคิร์ตโคเบนหรือจะสู้เคิร์ตโคราช เฮ้ย
เดี๋ยวระเบิดอะไรเฮ้ย
ดีนะกูยังไม่เดิน
เฮ้ยเยี่ยกับตันไฟอีกแล้ว
กับรถไฟอ้อ
Double kill
ตีเควสตีเควส
มาอีกแล้ว
ลาก่อน
ตอนแรกอะกูโยนระเบิด test พี่อ๋องเว้ยมันโดนระเบิดแล้วมันล้มหรือเปล่าพี่อ๋องพูดเขาว่าใครโยนระเบิดใส่กูเท่านั้นแหละรู้แล้วว่ามันแน่นอน
จะไม่โดนไง ไม่คือกูเห็น
แล้วมันจริงไง
แน่นอน ก็มีแล้วเหมือนกันเฮ้ยมึงอะลงมาดิ
เป็น
ไอ้เหี้ยนี่ Ghost Recon นะพี่ไม่ใช่ จี ที เอ
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเนียนเนียนเนียนมีตัวเนียนมีตัวเนียน เฮ้ย
เยียงเยียงเยียงเฮ้ยขับรถเฮียเลย
เอ้า
ไหวนาเอ้ย
กูจะหยุดรถมันไม่เบรก <laughs> มันเหยียบคันเร่ง
เราเราจะผ่านกันไหมวันนี้
นั่นน่ะดิ
อะไรวะทำไมมัน detect ง่ายจังวะคืออะไร
อ่ะมันร้องด้วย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 เฮ้ย what the fuck
เฮ้ย เอาเฮ้ยยี่กูแต่งตัวอยู่ที่กลับมารถแม่งเอียงเก้าสิบองศาไอ้สัส
ป่าเมื่อกี้กูคุยกับคนที่บ้านเฉยๆรั้วบ้านกูมันแต่ที่บอกอะคือว่าเหมือนโดน ซี โฟ อะมันระเบิดแหว่งไปรูนึงมันเป็นรูพอที่คนจะเข้ามาขนของบ้านกูแล้วก็ยกเขาไปเลยอะ กูเปิดรูให้โจรอย่างพวกมึงไหมเนี่ยไอ้สัตว์เข้ามากูยิงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพูดพูดถึงในเกมหรือของจริง
กูยิงด้วยปืนสั้นกูเนี่ยแหละปืนสั้นจุดสองให้
เอ้ยมันต่อกันอยู่พี่
ฮะไหน
อ่า
เดี๋ยวอยู่ในนี้
ไหนเงี้ยโต
เดี๋ยวนั่งนั่งฟังอยู่แหละ
ไอ้นี่ ใช่เหรอมันต่อกันยังไงวะอ๋อ record มันให้มัน record คนต่อกันนะเฮีย
โอ้เซ็งอ่ะ
สิ่งเฮียอะไร
สิ่งอะไร
กำลังเสียวเลยอะ
เซ็งอ่ะเซ็งอ่ะมีแค่เสียง
What the fuck เอ้ยนี่ไง
อ่า
story mission อยู่ตรงกลางเลยไปขับเครื่องบินไปยิงมันไอ้เหี้ยแว่นเนี่ย
เขาเครื่องบินไปยิงมันโอเคง่ายดีนะภารกิจ
เอาก็มันอยู่กลางเกาะมึงจะว่ายน้ำไปไงไอ้เหี้ย
เฮ้ยแล้วพี่ออกแม่งนั่งฟังอย่างเดียวแล้วไม่ไปไหนเลย
อ๋อไปฟังไม่เลิก <laughs> ฟังไม่เลิก
โอ้ย
ว่าแต่ขับไงวะ
ขับไปเลย
ขับไงแล้วมึงหักเลี้ยวมาชนกู
ขับก่อนทำที่หลังไปไปไปพี่อ๋องกูช่วยปาระเบิดแล้วไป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 
แบบปาระเบิด
ว้า
ปาระเบิดลงตีนกูละ
ว
มันปาไม่ถึงอะก็เลยเลือกที่จะปาลงตีนมึงเพื่อให้มันไม่เสียเปล่า
เฮ้ยมีฮอลละใหม่เห็นปะแล้วยิงทิ้งหาพ่อมึงเหรอ
หมาตัวไหนมาระเบิดฮอใหม่วะ
ก็เรามีฮออยู่แล้วดิพี่
พี่จะเปลี่ยนฮอใหม่
เปลี่ยนทำไมฮอก็เหมือนผู้หญิงอะพี่เราจะเปลี่ยนทิ้งขว้างไม่ได้นะเว้ยจะนอนที่ไหนก็ได้อะแต่อย่านอนข้างคนหลายใจก็พอ
เชิญไปนอนข้างงูจงอาง
ไร้สาระไอ้เหี้ย
ถึงแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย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 
เอ้ยอะไรอะไร
เฮ้ย enemy detected enemy detected
โอสลาฮอสลาฮอ
ไปไปเรือขึ้นทางเดินไปก่อนไหมมันใกล้ตัวบอสดีอะ
เรือลำเนี้ยนะ
อะไรโอ้โหเย็ดแม่โลคอลสัสสัสไป
ชนพื้นเมือง
ชนพื้นเมืองอ่ะ
ชน
อยู่ไหนวะอยู่ไหนกันเนี่ย ไอ้เหลือเหี้ยอะไรเนี่ย
น้ำมัน American favorite
ที่ไหนมีน้ำมันที่นั่นมีกูไอสัตว์จำไว้เราไปหาโมโจโจโจกันไหมไอที่อยู่ทางซ้ายอะ
โมโจโคโยไหมล่ะพี่
อะไรวะไม่เคยดู Power Puff Girl เหรอไอ้เหี้ยอะไรระเบิดอีกแล้ววะ
เย็ดโมโจโจโจ
อมโอโลของศาสตราจารย์ยูโทเนียม
วัด
เฮ้ยพี่เดลรู้ไหมเมื่อคืนอะไอ้เหี้ยพี่หลับแต่ละทีแล้วผมได้ยินแต่เสียงมอไซค์อะคืออะไรผมผมยังพูดเลยว่าสมุทรปราการรถแม่งแรงจริงๆเลยเว้ย
ไอ้นี่ไงมันนอนแล้วกลางคืนมันก็ออกไปซิ่งไงแต่มันไม่รู้ตัว
เหี้ยแล้ว
โอ้ย help somebody help กูขับมอเตอร์ไซค์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตัวกูมันกระเด้งออกจากมอเตอร์ไซค์แล้วจากนั้นก็กูก็ตู้ไปเลยแล้วตัวละครกูก็พุ่งออกข้างหน้าไปเลยแบบเหมือน jump scare เหมือนใน Five Nights at Freddy's อะ มาแล้วพี่ออกมาแล้ว
เอ้า อะไรของพี่
กูสาแบบเฮ้ยพี่อ๋องมาแล้วมันจะมาช่วยกูแล้วไอ้เหี้ยไม่งล้มท่าเดียวกับกูเลยหลุดโค้งลงแล้วผาแล้วรถมันลงพื้นแล้วตัวก็พุ่งออกมาข้างหน้าไอ้เหี้ย
ใครมาชนกูอะ
ไอ้สัตว์ใครเขาขับรถตักดินเข้ามาวะ มันบอกให้ extract อีนี่ออกไปอ่ะอีนี่เอ้ยเอ้ยอีนี่ขึ้นรถไป พังประตูพังประตูให้หน่อยพังประตูให้หน่อยพังประตูให้หน่อย
โอ้
เอ้ย
เข้าไปแล้ว
เดินแยกแล้วที่นั่งพิเศษ
เรื่องพิเศษสำหรับคนพิเศษไอ้เหี้ย
เอ็ม
ไอ้จอด
เฮ้ยเดวเดวไอ้เนี่ย
เฮ้ย มันหลบข้างถนนไอ้สัตว์
เฮ้ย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 โอ้ยกูกูกูออกมาจากรถความเร็วร้อยยี่สิบกว่าแต่กลับยืนเฉย
She knows about the missing people.
เฮ้ยถอยทับถอยทับ
ใส่เท้าใส่เท้าหนี มาเร็วขึ้นมาเอ้ย
เฮ้ยเยอะ
มาสิ
ไปปฏิบัติการแท็กเตอร์
อืมรถไถบ้านเด้ามาแล้ว
ใช่ปะ
แล้วมันจะแยกกู ไอ้เหี้ยแก๊งรถตักแต่รู้พิเศษ
เฮ้ยเย้ยเย้ยอย่าเย้ยเย้ย
ไปไปเอามันออกมาเอามันออ้กมาโอ้ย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 จะตายจะตายจะตายเหี้ยจะตาย
โอ ย
อ๋อ มีคนโดนยิง
มาช่วยแล้ว
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 ต่ออย่า กูดีแล้วตอบไม่ทันตอบไม่ทันตอบไม่ทัน
ทำไม่ทันทำไม่ทัน
มันจะไล่บทขยี้กูผมเห็นคุยของท่านโดนบทขยี้ เฮ้ย what the fuck เอ้ยนี่ story อยู่แค่นี้เอง
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
มาแล้ว เฮ้ยกูไปไหนเนี่ย
กูเกลียดระบบปืน Ubisoft ที่หายเลยไอสัตว์เด้งไปเด้งมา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 เด้งไปเด้ง เฮ้ยเด็ก
เหี้ย พวกองอ่านแม่งคี
เฮ้ยเด็ก
ยิงได้ไหม
โมไอ้สัส
เฮ้ยไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
เด็ก
ปาระเบิดดิ
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยเฮียมึงเก่งมาจากไหนวะ
ไม่ตาย ชายออฟก็อดไอสัตว์ ไอ้กูมึงเห็นเห็นอะไรปะมันบอกว่าถูไวไฟ
จริงป่าวะ
เอ้ยของจริงว่ะเกมเหี้ยนี่แม่งเราแม่งเอ้ยโคตรอาชญากรสงครามเลยเหี้ยอ่าถ้า Ubisoft มันมือถึงกว่านี้กูว่าภาคต่อไปเราได้เราต้องได้ไปบุกอัฟกานิสถานแน่นอนเลย
หยุดหยุดเดี๋ยวนี้หยุดไม่งั้นกูยิง
มึงเราคิดดูดิไปอัฟกันแล้วต้องแต่งเหมือนตัวพวกอัฟกันอะเท่นะเว้ย
สายลับไงสายลับอเมริกันแบบไปแทรกซึมอาร์กันเนี่ยไม่มีเกมไหนทำเลยนะเว้ย
ใครจะไปทำไอสัตว์มันเป็นเรื่องบอบบางไอ้ควาย อ๋อ
ไม่ไม่โดนไม่โดนเฉียวชนเฉียวชน
ไม่โดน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 
กันได้
นี่คือโมบ
เอาเรียบร้อยเลย
โอ้
กำใดเคยก่อไอ้กำต่อจากว่า
สนุกหน้าไอ้พวกนี้ใส่ไม่ดี
แจกความเท่าเทียมแจกอิสระฟรีดอมเจ้านายให้ถุงเท้าแกด็อบบี้
แล้วพี่จะดมมันจนกว่าถุงเท้าจะหายหอม เดี๋ยวโตมันยิงไม่ตายไอ้เหี้ยเด็กเหี้ยเนี่ย
บุตรแห่งพระเจ้า
บุญจากพระเจ้าใจออมกอดไอ้เหี้ยตามเลย
มันน่าจะเข้าไปกันสองคนได้นะ
อ๋อนี่ไงถ้าเป็นอันที่ยิงได้นะเอ้ยเอ้ยพ่อมึงตาย
เข้าไปทำที่อะไร
แล้วกูลงไป
มีปืนอะไรที่น่าเล่นบ้างวะ
คือเหี้ยอะไรก็ยิงเหมือนบีบีกันหมดเนี่ยเกมส้นตีนเนี่ย
ปืนอะไรก็ได้ที่มันยิงแล้วไม่ดีด
เฮ้ย
อ๋อ
อันเรียบร้อย
เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยเลยหยุด
เพราะมอไซค์ก็ยิงแล้วไม่พัง
หยุดที่เจ้าหน้าที่ของรัฐขอยืมรถหน่อยครับ
เฮ้ยกูอยู่แล้วกูยิงกว่าเหี้ย
Ghost Recon War Crime ไอ้สัตว์
เฮ้ย ขวางทาง
เอาอีกแล้วน้อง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 รถรถเราเหลือไม่มากแล้วน้องได้โปรด
ไอ้เหี้ยมอไซค์เหมือนไส้ โอ้ยเหี้ย
เยอะ
เฮ้ยเอาล้อออกมา
เฮ้ยต่อ
ให้ขับรถไว้เหี้ยได้ได้เลย
เฮ้ยกลับได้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 เอ้ยลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว แม่งตามมาละมันเร็วจังวะเฮ้ยอย่าอย่า เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่เป็นไรเอ้ยฉันรอดฉันรอด
เกมนี้แปลกเว้ยบางทีภาพมันจะสวยก็สวยภาพมันจะไม่สวยก็ไม่สวย
หมุน
โอ้ย
อย่าตีกันอย่าตีกัน
อย่าไปยิง หยุดหยุดหยุด
อย่าตีกันหยุดหยุดเออ
พี่เดวทำอะไรอ่ะทำไมผมไปเดวลอยอยู่กลางอากาศผมเห็นพี่เดวลอยอยู่กลางอากาศ
ฮะ
Got eyes on a mounted weapon.
เหี้ยแล้ว เสียงเหี้ยแล้ววะ
ไอ้มันหายตัวร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ไอ้เหี้ยโอ้ตอนนี้กูเหมือนดู trailer Battlefield อะมึงมีระเบิดแบบระเบิดแบบเป็นไฟลุกอยู่ข้างหลังแล้วก็แบบชุบเพื่อน แล้วกูก็แบบเป็น first person เอ้ยมึงยังชุบไม่เสร็จเลยไอ้ควาย
เอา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 
ชิบหายแล้วจอก
ไปแล้ว
เฮ้ย
กูรอด
พระคุ้มครอง
ไปพาลงโทษมึงยังหนัก
โอ้ยเหี้ย
จอกไอ้ควายทุย
อ้าว
Let's go
โอ้ยเหี้ยใครยิงยางกูวะสัตว์
เฮ้ยผู้ก่อการร้ายข้างหน้าเออ
แต่ประชาชนไอ้สัตว์
ไอ้ผู้ก่อการร้ายจริงๆพวกมึงไม่ยิงกันด้วยนะไอ้ชิยิงประชาชน ว้าแน่ๆกระจอกแม่ ขิวอ่ะ ล้นระเบิดเลย
อ้า สัตว์
ยิงไม่ทันหรอก
มันพกระเบิดมากี่ลูกเนี่ยไอ้เหี้ย
ทำอะไรอ่ะ
มันจะรักแค่รักแค่
นั่งคนเดียวเลยแล้วมันนั่งกุมไข่
จอง ในคนเดียวเลย ดูดิดูดิ
นั่งกุมไข่
เอ็กโปรมอนเตปิโก้
ทุกคนครับลงรถครับทุกคนครับลงรถครับ
เออ ใครเขาขับรถวะไอ้สัตว์หมาเนี่ย
ทุกคนครับ
โอ้ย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 มึงขับในถนนดีๆยังไงโคตรอย่างเงี้ยกูกำลังดู map อยู่เลยเปิด map มาไอ้เหี้ยรถหงายท้องใช้หลังคาขับแทนล้อแล้ว
แล้วมันวิ่งวิ่งไม่เอาไอ้ปอมเลย
ไปเลยเหี้ยสับตีนแตกเลยไอ้สัตว์หมา
เอาตัวรอดไปย่อยคน
พี่รถว่ามันจะระเบิดปะ
อ่ารถเหรอไม่ระเบิดหรอกระเบิดไปแล้ว
ตายแล้วนะพี่
มันระเบิดไปแล้วไม่ใช่เหรอวะไอ้เหี้ยแล้วเราใช้รถที่ไหนไปกันนะน้อง
นี่ไงแต่กูไม่ขับนะกูดู locate อยู่
เหี้ยขับเหมือนกันนะรถเกียวเหี้ยนี่ให้กูยอมขับกูยอมอมเกี๊ยวดีกว่า
เฮ้ยมาเลย
เหี้ยอะไรก่อนไอ้เหี้ยเกย์
ไม่เลยมาให้อมแล้ว
เฮ้ยมาให้อมแล้วมาเลยน้อง
แค่แบบขับรถดีๆปกติไปเรื่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวยังทำไม่ได้เลยทำไมต้องใช้หลังคาขับแทนด้วยไม่เข้าใจ
กูขับหนีพวกส้นตีนได้ไง
ป้อม
อ๋อ
นี่แหละ
เฮ้ย
เหี้ยจะทำคาร์บอม
แค่เรียกก็รู้ใจว่าเราจะทำอะไรกัน
ไว้ใจไม่ได้หรอกเวลามีใครเรียกอะไรกันนะ
คือคำหลักทั้งส่วนตัวมานะพี่
น้องซีโฟเกมนี้ไม่ได้เหมือนเลโวนะที่โยนไปแล้วกดไม่ได้อะ
เหี้ยสิงโตโคตรโหดเลย
แม่งโดนซีโฟกูกลางอากาศเลยมันก็ตุ้ม เป็นกติเกลือ
กูจะเก็บ medal ไอ้เหี้ย
เดินมองหน้าหาเรื่องกู กูรู้ไม่ได้กระเป๋ากูมีอะไร
เขาไม่เก๋ากูไม่รู้หรอกแต่ในกระเป๋ากูมีปืน
มีกระโปรงด้วย กูได้ยินเสียงมันกดคีย์บอร์ดทีแบ็กใส่กูอย่างรุนแรง เฮ้ยกูโดนสะโคบใส่คนตาย ไอ้พวกมึงเห็นตัวกูปะ
เฮ้ยเหี้ยเฮ้ยชายจาก Assassin's Creed
อืมมันอยู่นี่ เหี้ยต้องไปทุบ
เฮ้ย โอ้ไม่ชุบไม่ชุบไม่ชุบ
อ่าดมไข่กูซะ
ไม่ชุบไม่ชุบ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูดิดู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 มึงเห็นไอ้ที่นี่ปะ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
สามร้อยสิบโดสโคปทุกช็อตทุกช็อตว่าคุณไว้ใจผมหรือเปล่า
มึงทำฮอพังกูหักตัง
โอ้โห โอ้โห ใครยิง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 โยนยิงโยนยิง
ไม่ใช่ incoming
เฮ้ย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  Messiah push Messiah push
ทุกคนก่อยแน่นก่อยแน่นรู้แล้วมั้ยกระสุนที่ยิงไปเดี๋ยวภาษีประชาชนกี่คน
เลิก
โอ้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 
เพล คือคือผู้พิทักษ์สันติราษฎร์มาเต็มเลยฟ้าบอกบอกไปที
กูเจอรถที่เอาไว้หนีแล้วพี่อ๋อง
ไหน
มามาได้คนหนึ่งได้คนหนึ่งขึ้นมากับกูเร็วๆได้เวลาหนีแล้ว
ได้คุณมึง
ไม่ไม่มีทางออกให้เราเฮี้ยอีกแล้วเหรอ
เร็ว
รถยังกลับมาไอ้เหี้ยปึ๊บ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 
ขึ้นมาน้องเร็วขึ้นมาน้อง
ปึ๊บ
ไป
ไม่
อย่ารอดแล้ว
รถ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
หนีหนีด้วยความเร็วเสียง
อย่างน้อยก็เร็วกว่าวิ่งเหรอวะสัส โอ้เฮียกูไม่อยาก
มันตามมาโอ้ย
S R S R S A
สัตว์
What the fuck
โคเคนระเบิดเหรอไอ้เหี้ยโคกซ่า
อีหมาระเบิด
ไอ้เฮียพักกันก่อนได้ไหมกูเริ่มง่วงนอนแล้วอ่ะ
ภาคนี้กับ Breakpoint อันไหนนั่งง่วงกัน
อ่าภาคนี้ง่วงกว่า
กลับไปเล่น Breakpoint ไหม
จากพรีเซนเตอร์สีทาบ้านสู่ฆาตกรที่พูดแต่คำว่าทุงทุงทุงซาหัวเลย
ดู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 ไอ้เหี้ย จอละรุ่นจอละล่อ
โอ้ย
คือ
เสียงเหี้ยอะไรวะ
เดี๋ยว
แกขึ้นหอยังระเบิดเลยเหี้ยทำอะไรแดกเนี่ยขึ้นหอแล้วระเบิดจะทำอะไรแดกได้วะน้อง
เหี้ย อ่ะ
โอ้
เฮ้ยเหี้ยไม่ระเบิดซ้ำด้วย
ไม่รู้ด้วยว่ามันระเบิดซ้ำได้ด้วย
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน